ลืมกดถ่ายทั้งนั้น นึกคุยอยู่คนเดียวตั้งนาน ลืมกดถ่าย ขอบคุณนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับทางเฟซก็ดีนะครับคุยกันทาง message แล้วก็ทางไลน์นะครับเดี๋ยวผมส่งคลิปไปทางไทม์ไลน์อีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับ ลง YouTube เมื่อเช้านะครับไปก็จองหมดเลยนะครับเดี๋ยวจะส่งให้นะครับภายใน2วันนะครับ เดี๋ยวผมคุยใหม่ก็ได้นะครับ รอให้ FC เข้ามานิดนึง ครับผมก็คุยเลยก็ได้ ขอบคุณสำหรับ YouTube นะครับ สวัสดีครับคุณอุ้ย ลง YouTube เมื่อเช้าแล้วก็จองหมดเลยนะครับแต่ว่าผมปืนผมกำลังมานะครับรอตัวใหม่นะครับ ไม่งั้นก็จะส่งรูปทางไลน์ให้ดูนะครับ แล้วก็จองสำหรับ เจ้าเสน่ห์นี้จำชื่อไม่ได้อยู่ในไลน์ครับ เพื่อนๆทางไลน์ก็ดีแล้วก็ทางเฟซนะครับแล้วก็ลงอะไรนะครับ ก็ให้นะครับโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับก็คือยางหนึ่งเส้นลูกดอกคนละ3ลูกนะครับแล้วก็ปืนนะครับลดราคานะครับจากเคยขาย 4,000 กว่านะครับให้แค่ 3,500 นะครับแล้วก็ของแถมแว่นตาขาย650ให้ฟรีนะครับ ตอบแทนคืนนะครับ แล้วก็ยางเส้นหนึ่งปืนกระบอกหนึ่ง เป็นระบบเหมือนกันหมดนะครับเป็นไกกล่อง safe นะครับไกกล่อง safe มี safe ด้วยแล้วก็ รางอลูมิเนียมแล้วก็มีทั้งแบบรางตันก็มีนะครับรางตันในจองคนแรกเลยครับ เดี๋ยวจัดส่งนะครับภายใน2วัน เขาบอกว่ามีเคอรี่มาส่งของผมได้ไหมน่าไม่เป็นไฟก็ ไฟฉายไว้แถมลูกค้าก็น่าจะเป็นปืน ผมก็รอปืนนี่แหละเอามา test นะครับตัวใหม่ พรุ่งนี้ผมขอ test ก่อนนะครับตัวที่ยังผมยังไม่ได้ยิงผมส่วนใหญ่ไปให้น้องชายยิงก่อน ที่บอกว่าจะยิงเข้าปากขวดรายวันไม่ได้ยิงสักทีโอกาสไม่ได้นะครับ ยิงระยะสัก 6-7 เมตรนะครับจะยิงเข้าปากขวดดูลองซ้อมดูก่อน มือก็หายดีแล้ว ให้ดูลายช้าๆนะครับ อันนี้คือเรียกว่าเจ้าเสน่ห์นะครับ ชื่ออะไรเนาะอันนี้สวยเดี๋ยวผมถอดขารีซิตออก อยากได้ลอกนะก็สั่งเพิ่มนะครับลอกก็มีนะครับอยากได้เดี๋ยวผมจะเอาลอกมาแล้วก็มาโฆษณาให้ว่าขายกี่บาทกี่บาทแล้วก็สั่งเพิ่ม ขายึดรีซีทแบบนี้นะครับ เอาไว้จับ นี่เดิมๆอันนี้ไม้มะค่านะครับเป็นไม้มะค่า นอกนั้นเป็นไม้สักนะครับ โรลเลอร์ยาวมาตรฐานนะครับ160 160อีกตัวหนึ่ง ลูกซองสวยมากเลยลายนะพูดถึงลายไม้ แหลมเลยครับ โอ้ไม่ได้ซื้อแพงเหมือนพี่นพเลยพี่นพซื้อมา 5,800 เลย ไม้มลิดนะ สวยดีลูกซองอ่ะน่า test อยู่ไม้มลิด อีกรอบหนึ่งนะครับก็โปรโมชั่นก็ขายแค่ 3,500 นะครับบวกค่าส่งให้ผมแค่นั้นเองนะครับแต่ของแถมผมก็คุ้มแล้วนะครับ อีกรอบหนึ่งแว่นอันนึงโพลาไรท์นะครับแล้วก็ ยางเส้นหนึ่งไว้เผื่อเป็นอะไรแล้วก็ลูกดอก3ลูกเดี๋ยวผมให้ค่ากันไปนะครับสั้นยาวมั่ง เดี๋ยวผมให้ไปนะครับ35เซน40 50ก็มีเดี๋ยวให้เอาไว้ยิงหนูยิงกบยิงอะไรประมาณนี้หน้าฝน มาส่งอย่างเนาะ พอใส่ละโอ้เป็นไฟครับ ผมนึกว่าปืนดีใจหมดเลยผมรอปืนอยู่ นานมากเลยครับเคอรี่ช่วงนี้พนักงานเขาน้อย ไฟบ่ ไฟเป็นของแถมเดี๋ยวไม่รู้จะแถมกับตัวไหนผมยังไม่รู้ เดี๋ยวโฆษณาทาง YouTube เอา โอ้ สั่งวันเดียวปืนหมดเลย <laughs> รอปืนอยู่ อะไรอ่ะโอ้ไฟเนี่ยโอ้ไฟแบบนี้ก็สะดวกก็เสียบกับ ไฟหัวได้เราแกะมาลองมาดู เอาไว้เป็นของแถมนะครับสำหรับลูกค้านะครับก็เป็นไฟกลางคืนสว่างนะเคยใช้แล้ว
เดี๋ยวมีมาอีกเรื่อยๆ
เสียบกับ ที่ชาร์จมือถือก็ได้หรือเป็นเสียบกับไฟหัวนี่ก็ได้ มีตัดด้วยแกะได้ปะ
น่าจะ
นี่นะมิด
ที่จะมันฉีกดูดแก๊กไปเลยเดี๋ยวมันเสียนะนี่นะ
ลูกค้าพอดีเราของแถมเนาะ เวลาซื้อไฟญี่ปุ่นนะครับซื้อไฟญี่ปุ่นหรือซื้อไฟตัวเนี้ย โอ้โหสว่างมากเลย
ยัง
ยังเลยเหรอช้ามากเลย โอ้ติดแล้วทางนี้ กลางคืนนี่สว่างอยู่นะครับสะดวกดี
ตะวันดัดได้นะ
เอาไปนั่งเล่นไพ่วะแมน
ได้อยู่ได้ล่ะ คือมันเป็นของแถมเนาะมันแปลกดี
นั่ง ตกปลาเดี๋ยวเวลาซื้อเดี๋ยวผมจะแถมนะครับจัดรายการ แถม แต่วันนี้ผมเขาไปส่งคือรี่แล้วนะครับส่งไปก่อนสวัสดีครับผมเนี่ยพี่
ยังจะมีมาอีกมีมาอีก
เบิร์ด เดี๋ยวมีมาอีกครับ
มีมาอีก
ปืนเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย จะได้เทส อันนี้ก็จองหมด
ไปเบิดแล้ว นี่
เอาไว้แถมสำหรับไฟแบบนี้นะครับ
ใครไม่เห็นเอานี้ก่อน
อันนี้มันชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับเครื่องไฟตัวนี้ชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะหัวไฟ
มันแปลกดิ
ขาย600
2 4 6
จะแถมให้ครับ
เอาไว้นั่งคุยสังสรรค์เนาะหนึ่งประหยัดไฟได้ด้วยครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะกลางคืนผมจะเล่นอีกว่าผมจะขายราคากี่บาทเดี๋ยวแถมอะไรให้ประมาณนี้ ร้านทุกวันนี้หาสั่งยากเพราะเขาปิดหมดเลย โอ้ไฟฉายน้อยเป็นเขาจะว่าเป็นไฟฉายนั้น ก็ดีกันได้สะดวกด้วยนะใช้ในรถนี่ละเสียบในรถก็ได้
นี่
ในรถตรงที่เราชาร์จแบต ถอดนี่ออกก็ไปชาร์จแบตเตอรี่ได้ครับ
ใช้ลำโพงได้ไหม
เอาเป็นคอยดูใน YouTube แล้วกันครับเดี๋ยวผมจะ สั่งปืนอยากได้ก็จัดให้นะครับตามนี้เดี๋ยว2 วันครับผมขอ test ก่อนวันหนึ่งพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าเขาไปส่งแล้วเคอรี่ทีมงานเขาไปส่งแล้วรอบเมื่อกี้เดี๋ยวไม่ทันครับ4 โมง เดี๋ยวพรุ่งนี้ test เสร็จแล้วก็ห่อตอนเย็นแล้วก็ วันต่อไปก็จะส่ง มันติดวันนี้วันอย่างวะ
จังวะ
ว่าจะบอกว่าเป็นวันศุกร์ได้จะไปตัวลูกค้าเป็นวันอาทิตย์มันส่งมาเลย วันอาทิตย์ส่งไหนบ่
โอ้ยแสบตา
ได้อยู่มั้ง นี่ขนาดนี่ครับนี่ยังติดเลยนะ
เซ็กซี่เนี่ยนะ
สว่างนะกลางคืนสว่างนะทำไปเล่นไป เดี๋ยวสำหรับซื้อไฟหัวเดี๋ยวผมแถมให้ครับ ซื้อไฟหัว ตัวไหนก็ได้ได้หมด เหนื่อยเฟซบุ๊ก เหนื่อยอยู่แต่นั่นสายเข้าอีกแล้ว ไม่รู้จะให้ดูตัวไหนดี เคยบ่ นะครับลาย
ว่าจังได หลายกันเดียวเหรอ
ความชัดได้แค่นี้แหละ อ่ะเดี๋ยวมันจะยาว ดูตะลุงนี้ก็ถ้าไม่ติดโควิดก็คงสะดวกนะผมไปไหนไม่ได้นะครับเพราะว่า ต้องให้ทีมงานก็จัดส่งเอานะครับจัดส่งมาให้แล้วก็มาเทสมายิงแล้วก็มาโชว์ ก็ คลิปเมื่อเช้าก็ไปดูครับผมลงวันนี้แหละลง YouTube ไปวันนี้แหละ ลงไปช่วงเที่ยงนะครับแล้วก็ช่วง10 โมง โอเคตามนี้ครับผมขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ ฝากกดติดตามมาครับใน YouTube เอาชื่อเดียวกันนะครับชื่อเฟซกับชื่อ YouTube